เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กองทัพบกจึงได้จัดให้มีกิจกรรมการประกวดวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินทร์และถิ่นไทยขึ้น
เพื่อให้น้องๆเยาวชนได้มีโอกาสในการศึกษาค้นคว้าหลักการทรงงานตลอดจนแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านภาพวาด
พิราบคาบข่าววันนี้นะคะจึงพาทุกคนมาอยู่กันที่กองบัญชาการกองทัพบกค่ะเราจะมาติดตามดูบรรยากาศการประกวดในรอบชิงชนะเลิศ
และอีกสักครู่เราจะทราบไปพร้อมๆกันค่ะว่าใครจะได้เป็นแชมป์ในแต่ละประเภทไปติดตามและรับชมกันเลยค่ะ
การจัดกิจกรรมการประกวดวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินทร์และถิ่นไทยนั้นได้ดำเนินการประกวดรอบแรกมาตั้งแต่ห้วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โดยน้องๆที่สนใจในการส่งภาพวาดผลงานในหัวข้อพระราชกรณียกิจต่างๆและคุณูปการของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีต่อประชาชนชาวไทยในพื้นที่ของน้องๆที่ส่งเข้าประกวด
ถึงแม้ว่าปีนี้จะเป็นปีแรกที่มีการจัดการประกวดนะคะแต่มีน้องๆให้ความสนใจส่งภาพวาดมามากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ภาพกันเลยทีเดียว
และในรอบแรกนั้นนะคะเราได้มีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิงานทางด้านศิลปะมาร่วมตัดสินและคัดเลือกผลงานของน้องๆเพื่อที่จะเป็นตัวแทนในรอบภูมิภาคและเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในครั้งต่อไปค่ะ หลังจากผ่านการคัดเลือกในรอบแรกกองทัพบกได้นำพาน้องๆเยาวชนที่จะเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศมาทำกิจกรรมร่วมกันและศึกษาดูงานทางด้านศิลปะและวัฒนธรรมณพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครเพื่อให้น้องๆได้เห็นถึงเรื่องราวความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติไทยและความงดงามทางด้านศิลปะ เพื่อให้น้องๆนั้นได้ช่วยกันสืบสานรักษาและอนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป จากนั้นได้พาน้องๆมาทำกิจกรรมเวิร์กช็อปเพิ่มพูนความรู้ในด้านศิลปะโดยเหล่าคณาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิงานทางด้านศิลปะเพื่อช่วยให้น้องๆได้รับทั้งความรู้และคำแนะนำในการใช้เทคนิคต่างๆเพิ่มเติมเพื่อพัฒนาต่อยอดผลงานศิลปะของน้องๆต่อไป
ที่นี่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกและการแข่งขันนะคะก็เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วค่ะ
โดยในรอบนี้น้องๆที่ผ่านเข้ารอบจะทำการประกวดวาดภาพตามบทเพลงที่น้องๆได้ยินซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับพระราชกรณียกิจพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสืบสานรักษาต่อยอดภายในเวลาที่กำหนดและมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทำการตัดสินค่ะ
อีกสักครู่นะคะก็จะได้ทราบกันแล้วค่ะว่าน้องๆคนไหนจะได้เป็นแชมป์ในการแข่งขันแต่ละประเภทรอติดตามรับชมนะคะ
และผู้ชนะการประกวดวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินทร์และถิ่นไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก ได้แก่ เด็กหญิงจิดาภาโพลสะอาด โรงเรียนอนุบาลวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้แก่ เด็กชายณัฐกรศรีพลาน โรงเรียนเทศบาลเจ็ด จังหวัดอุดรธานี ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้แก่ นายกิติชัยชัยมงคล โรงเรียนดาราวิทยาลัย จังหวัดเชียงใหม่
และในวันนี้นะคะก็เป็นพิธีการมอบรางวัลให้กับน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมทุกคนค่ะ โดยมีพลเอกเจริญชัยหยินเทาผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธี
โดยผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศและรองชนะเลิศในทุกประเภทนั้น จะได้รับเงินรางวัลพร้อมทั้งประกาศนียบัตรจากกองทัพบก
แน่นอนว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะกองทัพบกจัดขึ้นอย่างอีกแน่นอนค่ะในปีหน้า น้องๆที่พลาดรางวัลในปีนี้รวมไปถึงน้องๆที่ให้ความสนใจนะคะ สามารถติดตามข่าวสารได้ทางแฟนเพจ Facebook การประกวดวาดภาพสร้างศิลป์เพื่อภูมินทร์และถิ่นไทย
และทุกท่านสามารถติดตามบรรยากาศเพิ่มเติมได้ที่แฟนเพจ Facebook เช่นกันค่ะ
แล้วพบกันใหม่ปีหน้านะคะ